ผมจะนำรองเท้า Saucony ทั้งสองรุ่นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปกับรองท็อปประจำปีนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับ นั่นก็คือ Saucony Endorphin Pro สาม และ Saucony Endorphin Speed สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับ แตกต่างกันอย่างไรแล้วชอบไม่ชอบตรงไหน แล้วเหมาะกับใครมากกว่ากันเชิญชมได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะนำรองเท้าวิ่งรุ่นท็อปแล้วก็รองท็อปแล้วกันนะครับของแบรนด์ Saucony มาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าทั้งสองคู่นี้แตกต่างกันอย่างไร แล้วก็เหมาะกับใครรู้สึกอย่างไรบ้างกับการใช้งานนะครับ เริ่มจาก feeling ของการสวมใส่นะครับสำหรับผมที่เป็นคนหน้าเท้ากว้างนะครับ สังเกตว่า ตัว Endorphin Speed สาม นะครับมันจะมีความกว้างกว่านะครับหรือว่าดูตรงเนี่ยตรง mid foot นะครับแถวๆตรงนี้เออก็จะเห็นเลยว่า Endorphin Speed สาม มันจะกว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นการออกแบบอ่ะมันก็แตกต่างกันนิดนึงอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นรองเท้าที่ใช้แข่งอยู่แล้วนะครับขณะนี้เอาไว้ใช้ซ้อมทำความเร็วแล้วก็ผมยกให้มันเป็นรองเท้าที่ถ้าต้องเหลือรองเท้าเพียงคู่เดียวผมให้มันเนี่ยก็อย่างที่บอกใน อี พี สอง ที่ ที่เล่าไปนะครับลองไปดูแล้วกันเพราะฉะนั้นไซส์เดียวกันก็จริงนะครับแต่ว่า ตัว Endorphin Speed สาม เนี่ยมันจะมีความกว้างแล้วก็ใส่สบายกว่านะครับหน้าเท้าโปร่งกว้างกว่าสวมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอิสระในเท้ามากกว่าขณะที่ตัว Endorphin Pro สาม เนี่ยมันจะค่อนข้างกระชับแล้วก็บีบมากกว่านั่นเองนะครับมาถึงเรื่อง Upper นะครับในส่วนของตัววัสดุเนี่ยก็จะเป็น Engineer Mesh เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตัว Endorphin Speed สาม อ่ะมันจะค่อนข้างแบบนุ่มๆกว่านะเป็นวัสดุที่แบบ mesh ที่นุ่มๆขณะที่ Endorphin Pro สาม เนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นแบบตะข่ายหยาบๆหน่อยนะเพราะฉะนั้น feeling สัมผัสกับเท้าเนี่ย Endorphin Speed สาม ก็จะรู้สึกว่านุ่มนวลกว่านะครับแล้วก็สบายเท้ามากกว่าขณะที่ตัวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าแบบบาดเจ็บหรือว่าเสียดสีอะไรนะแต่มันจะรู้สึกว่ามันหยาบแล้วก็กระด้างกว่านั่นเองนะเพราะฉะนั้น ถ้าเทียบกันแล้วอ่ะผมก็ยังชอบตัว Speed สาม มากกว่าเนาะแต่เออตัวแข่งมันก็ไม่รู้ดิผมว่าวัสดุถ้ามันใช้แบบเดียวกันมันจะหนักกว่าแล้วไม่แน่ใจนะ ในส่วนของเรื่องการระบายอากาศอ่ะผมมองว่าพอๆกันเลยคือถ้ามองด้วยตาเปล่าแล้วอ่ะผมมองว่า Pro สาม มันดูโปร่งกว่าโล่งกว่าเนาะเป็นรูให้เห็นชัดกว่าขณะที่เนี่ยเป็น mesh สองชั้นนะครับ Speed สามเป็น mesh สองชั้นแต่ว่าก็ ไม่ได้รู้สึกว่าร้อนหรือว่าอะไรเลยอ่ะมันก็สบายเท้าเหมือนกันเย็นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเอา feeling ดูด้วยตาเนี่ย Pro สามมันดูดูโปร่งกว่าแต่ว่าความรู้สึกจริงๆแล้วผมว่าไม่ต่างกันนะครับ มาถึงพระเอกของรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับนั่นก็คือ midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางนั่นเองนะครับเป็นโฟม Power Run พี บี เหมือนกันนะ Power Run พี บี เหมือนกันแต่ความรู้สึกไม่เหมือนกันเลยซึ่งผมมีความรู้สึกส่วนตัวนะเชื่อว่า มันไม่ได้ต่างกันแค่แผ่นคาร์บอนกับแผ่นไนลอนน่ะ คือต่างกันที่ตัวมวลหรือว่าการอัดอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าผมอาจจะพูดไม่ได้นะแต่ว่าโฟมมันต่างกันจริงๆคือโฟมใน Endorphin Speed สามเนี่ยมันให้ความนุ่มมากกว่านุ่มไม่ยวบนะนุ่มแล้วก็แบบมีการเด้งเออสบายมากกว่าขณะที่ โฟมในรุ่น Endorphin Pro สามเนี่ยผมว่ามันไม่นุ่มอ่ะเออใครบอกว่านุ่มผมว่าไอ้แบบนี้ไม่ได้เรียกว่านุ่มนะเออมันจะค่อนข้าง firm แล้วก็ แข็งเด้งมากกว่าดีดมากกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วเนี่ย Endorphin Speed สามนุ่มกว่า ขณะที่อันเนี้ย firm กว่าขณะที่ความเด้งเนี่ยผมเชื่อว่าถ้านับกันแต่เฉพาะโฟมนะไม่ต่างกันในขณะที่ความเด้งในส่วนอื่นๆเนี่ยก็ต้องยอมรับแหละว่า Endorphin Pro สามมันมาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนผมก็เลยว่ามันควรจะเด้งดีดมากกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะแต่ในความรู้สึกสวมใส่สบายแล้วยังไง Speed สามก็สบายกว่าเนาะ มาถึงเรื่องความรู้สึกของการวิ่งแล้วกันนะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าผมเอามาเปรียบเทียบเพราะว่าแบบอยากให้มีคลิปเยอะๆแค่นั้นแหละเออมันอาจจะเปรียบเทียบกันไม่ได้ซะทีเดียวอะนะเพราะว่ารองเท้ามันเป็นคนละประเภทอะแต่ว่าความรู้สึกละกันถ้าว่าการวิ่งช้าๆยังไง Speed สามมันก็สบายกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันนุ่มกว่าแล้วก็เป็นแผ่นไนลอนที่มันมีการยืดหยุ่นงอตัวได้อะเนี่ยผมให้ดูเนาะมันงอได้เยอะเลยขณะที่วิ่งช้าด้วย Pro สามเนี่ย แผ่นคาร์บอนอ่ะมันดัดตัวไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Speed สามก็เลยวิ่งช้าได้สบายกว่ายกเว้นเพื่อนๆพี่ๆที่อาจจะวิ่งเก่งๆแล้ว Easy Pace กันแบบ Easy Pace เขาวิ่งกัน หกเจ็ด อย่างเงี้ยตัวนี้ก็อาจจะชอบเนาะเพราะว่ามันจะค่อนข้าง เบาแล้วก็ยกเท้าได้ดีกว่าน้ำหนักมันต่างกันอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ กรัมก็ไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าเวลาลองสวมใส่แล้วก็ลองวิ่งแล้วจริงๆอ่ะ Endorphin Pro สามมันเบากว่าเยอะก็แล้วแต่ว่าท่านชอบยังไงขาแรงก็อาจจะชอบ Pro สามมากกว่าแต่ถ้ามือใหม่หรือว่าชิลๆหรือว่าทุกคนแหละขาแรงแต่ว่าอยากจะวิ่งสบายๆผมว่า Speed สามดีกว่านะครับ มาถึงเรื่องการวิ่ง tempo นะครับวิ่ง tempo ผมก็ยังชอบตัว Speed สามมากกว่าอยู่ดีเพราะว่ามันนุ่มกว่า แล้วก็การกลิ้งอ่ะมันอาจจะไม่เท่านะแต่ในข้อเนี้ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Endorphin Pro สามน่าจะได้เปรียบกว่าเรื่องความกลิ้งนั่นเองเพราะว่าความกลิ้งของ Endorphin Pro สามเนี่ยมันมาตั้งแต่แบบช่วงช่วงกลางๆเท้าเลยอะครับแค่ลงกลางเท้าแล้วก็ตวัดไปเนี่ย Speed Roll ก็ทำงานแล้วขณะที่ Speed สาม Endorphin Speed สามเนี่ยจะค่อนข้างต้องลงปลายเท้าจัดๆหน่อยนะถึงจะเริ่มกลิ้งเพราะฉะนั้นรอบขาที่จะทำ Action เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการทำรอบขาดีๆ วิ่ง tempo แล้วก็รู้สึกว่าเป็นจังหวะได้ต่อเนื่องเนี่ยผมว่า Endorphin Pro สาม มัน tempo ได้ดีกว่าเนาะเพราะว่ารอบขามันมาง่ายกว่า เพียงแต่ว่าอาจจะต้องวิ่งเก่งขึ้นมานิดนึง เพราะการควบคุมรอบขาเนี่ยถ้าใครที่วิ่งแบบ ยังไม่ไม่ชำนาญ ใครที่ยังวิ่งไม่เก่ง แล้วก็ขายังไม่แข็งแรงเนี่ยผมว่ามันอาจจะคุมไม่อยู่เพราะเนี่ยมันกลิ้งจริง มันจะพาเราไปอย่างเดียวบางทีขาปัดขาเป๋เลย แต่ตัวเนี้ยมันจะ smooth แล้วก็นุ่มนวลกว่านั่นเองนะครับ มาถึงเรื่องความเร็วระดับ interval แล้วก็ลงคอร์ดเนี่ยก็ต้องยกให้ตัว Pro สาม แบบหายห่วง เห็นเห็นนะครับ ด้วยตัวแผ่นคาร์บอนเอ่ยน้ำหนักเอ่ยการกลิ้งเอ่ยการเชิดของตัวเท้าที่มันมีมากกว่าเนี่ย อันนี้ชนะเลิศครับ ใครต้องการวิ่งเร็วๆ วิ่งลงคอร์ดนะครับ หรือว่าลงแข่งเนี่ย อันเนี้ยจบกว่านะ เบาแล้วก็ smooth กว่า พอวิ่งเร็วๆเข้าจริง ๆ แล้วอ่ะอย่างที่ผมบอกวิ่งช้าวิ่ง tempo อ่ะไอ้นี่นุ่มกว่าใช่ไหมแต่ถ้าวิ่งเร็วมากๆอ่ะไอ้นี่เสียเปรียบแล้ว เพราะว่าความนุ่มของเขาเนี่ยแล้วก็ตัวแผ่นไนลอนอ่ะมันจะค่อนข้างยวบแล้วนะครับ รู้สึกว่าถ้าต้องการทำความเร็วอ่ะ Endorphin Speed สาม มันจะมีการสูญเสียแรงมากมากกว่า เราอาจจะเหนื่อยง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นใครวิ่งเร็วๆอ่ะ ยังไงก็ต้องไป super shoe ไปคาร์บอนอยู่แล้วล่ะไป Pro สาม ตอบโจทย์กว่าเยอะนะครับ มาให้คะแนนกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับสำหรับเจ้ารองเท้าสองคู่นี้นะครับ พี่น้องกัน แต่ว่าก็อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน โอเค เดี๋ยวลองให้คะแนนกันนะครับสำหรับความสวยงามเนี่ย ผมให้ Endorphin Pro สาม เนี่ยเอาไป เก้า คะแนนนะครับ ขณะที่ Endorphin Speed สาม ก็เอาไป เก้า คะแนนเหมือนกัน สวยทั้งคู่ แต่ต้องบอกกันเลยว่าสวยคนละแบบนะครับ Endorphin Pro สาม จะสวยแบบพรีเมียมอะหรูๆ วิ่งไม่ต้องเร็วครับ วิ่งช้าๆแบบผมเนี่ยพอคนจะได้เห็นว่าเฮ้ยไอ้นี่ใส่ Endorphin Pro สาม ว่ะเท่ๆ มันจะหรูแล้วก็ดูดีอ่ะขณะที่ Endorphin Speed สาม นะครับ สีนี้นะ มันจะดูค่อนข้างแบบเฉียวเฉียวอ่ะ ดูแบบโดดเด่นนะ คือเด่นอยู่แล้วล่ะ ขนาดโฟมยังสีแดงเลย เพราะฉะนั้น เก้าจุดห้า ใช่ป่ะ ให้ เก้า หรือ เก้าจุดห้า นะ เอาเป็นว่า เก้าจุดห้า แล้วกัน เท่ากัน แต่ว่าคนละ character แล้วกัน อันนี้ดูพรีเมียมนะครับ ขณะที่อันนี้ดูแบบ colorful อ่ะ ดูแบบสดๆ เจ๋งๆ ไปเลยนะครับ มาถึงเรื่อง upper นะครับ upper ก็ภาพรวมแล้วกัน ผมให้ตัว Endorphin Pro สาม เอาไป แปดจุดห้า คะแนนนะครับ ขณะที่ Endorphin Speed สาม ผมให้ เก้าจุดห้า คะแนนมากกว่านิดหนึ่ง ชอบมากกว่าตรงที่มันกว้างกว่านะครับ มันหน้าเท้ามันกว้างกว่า toe box midfoot เนี่ยมันกว้างใส่สบายมากกว่า แล้วก็ความนุ่ม ความนุ่มสัมผัสเท้าเวลาเราสวมลงไปอ่ะ Endorphin Speed สาม ก็ยังนุ่มกว่านะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ Endorphin Speed สาม ก็ชนะไป แปดจุดห้า กับ เก้าจุดห้า ไม่ต่างกันมากนะครับ มาถึง midsole นะครับ midsole เนี่ยเหมือนกัน Power Run พี บี เหมือนกันนะครับ ผมให้ทั้งสองคู่เนี่ย เก้า คะแนนเท่ากันเหมือนกัน เพราะว่า character ไม่เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบเบาๆ firm ๆ แน่นๆ ดีดเท้าสบายๆ ยกเท้าง่ายๆ ก็ไปที่ Pro สาม นะครับ ใครที่ชอบความนุ่ม support ซับแรงกระแทก หรือว่าคนที่เริ่มเพิ่งวิ่งหัดวิ่งใหม่ๆเนี่ยก็ไปที่ Endorphin Speed สาม แล้วกัน มันซับแรงแล้วก็วิ่งได้ดีกว่านั่นเอง สบายเท้ามากกว่าครับ พูดเหนื่อยเสียงเริ่มเบาลงแล้ว เดี๋ยวกินน้ำก่อนค่อยไปข้อต่อไปเนาะ มาถึงที่ความนุ่มเด้งนะครับ นุ่มเด้งแยกกันนิดนึงแล้วกันเนาะ ถ้านุ่มเด้งไอ้นี่นุ่มกว่า แล้วก็เด้งในระดับหนึ่งนะครับ เด้งดีแหละ แต่ว่านุ่มกว่าเยอะ ขณะที่อันเนี้ย ผมว่ามันไม่นุ่มสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ผมว่าก็นุ่มกว่าแหละ อย่างเช่นเทียบกับ ASICS และกัน FlyteFoam Blast เนี่ยผมว่าไอ้นี่ก็นุ่มกว่านะ เพราะฉะนั้น อันนี้เอาไป แปดจุดห้า คะแนนนะครับ แต่ว่าถ้าใครวิ่งเร็วๆ ผมก็ว่าไอ้นี่ก็ เก้าจุดห้า ถึงเกือบเต็ม สิบ เหมือนกันนะ วิ่งเร็วๆ ผมว่าไอ้นี่ก็นุ่มเด้งมัน แต่ถ้าสำหรับผมวิ่งมือใหม่ เน้นย้ำแล้วกันเป็นความรู้สึกส่วนตัว ผมว่าผมชอบสไตล์นี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้สำหรับผม แปดจุดห้า สำหรับวันนี้ เก้า นะครับ อยู่ที่การใช้งาน ขาแรงก็เอาอันนี้ไป ขาอ่อนก็เอาอันนี้พอแล้วนะครับ ต่อกันด้วยความกลิ้งนะครับ ความกลิ้งสำหรับคู่นี้ เก้าจุดห้า คะแนนครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกวิ่งไม่ต้องเร็วมากแหละ แล้วก็ลงแค่ประมาณช่วงกลางเท้าเนี่ย ตัวนี้ก็กลิ้งแล้วนะครับ Speed Roll ทำงานแล้ว ขณะนี้เอาไป เจ็ดจุดห้า พอ คือมันก็กลิ้งนะ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามันจะ smooth ผมชอบมันมากอะแต่ว่ามันจะ smooth กว่า แล้วก็ถ้าท่านใดที่ต้องการความกลิ้งความผลักเนี่ยจำเป็นจะต้องลงปลายเท้าจัดๆเลย แล้วผมมาเป็นคนลงวิ่งแค่คือแค่ประมาณกลางเท้าหรือว่าปลายเท้าบ้างนะครับ ต้องบอกกันเลยพัฒนามาจากการวิ่งลงส้นด้วยซ้ำนะครับ มันเลยทำให้คู่เนี่ย เจ็ดจุดห้า พอไม่ได้กลิ้งขนาดนั้นนะครับ Speed Roll เหมือนกัน แต่ว่ากลิ้งไม่เหมือนกัน มาถึงเรื่องราคานะครับ อันนี้ราคาก็ต้องบอกกันเลยว่า ถ้า ชอบแล้วก็อยากใช้ Saucony นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบว่านักวิ่งซิ่งซิ่งไปแข่งอะไรมากมายเนี่ย ราคาส่วนต่างมันมันโดดไปนิดนึงอ่ะ ผมว่า Pro สามเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ขนาดเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตีว่า หกพัน แล้วกันนะครับ ต่างกัน หนึ่งพันห้าร้อย ผมว่า มันต่างกันไปนิดนึงเนาะ คือ ยังไงอ่ะ ถ้าใครชอบความแรงก็ต้องตัวนี้แหละ แต่ว่าด้วยส่วนต่างราคาที่ต่างกันขนาดเนี้ย ผมคิดว่าความคุ้มค่านะตอนนี้นะ Endorphin Speed สาม น่าจะคุ้มค่ามากกว่า เออ ถ้าไออันเนี้ย ถ้าสักประมาณ หกพันห้าร้อย เนาะ หกพันสองร้อยเก้าสิบ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต่างกันสักห้าร้อยเนี่ยผมว่าอ่าต้องคิดละต้องคิดเยอะๆว่าแบบเฮ้ยเพิ่มเงินไปเอานี้ดีหรือเปล่านะแต่ขณะที่ห่างกัน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยสำหรับผมหรือว่าสำหรับมือใหม่ผมว่าแค่นี้ก็พอครับ จริงๆราคามันต่างกันเยอะไปมันดีนะมันดีจริงๆไม่ผิดหวังหรอกแต่ถ้าขาแรงก็ไปอันนี้เหมือนเดิมแหละนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจนะครับว่าเอ๊ะฉันจะเอาคู่นี้ดีหรือเปล่าหรือว่าจะเอาคู่นี้ดีแฟนๆ Saucony ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าใครเป็นแฟน Saucony จริงๆนะครับแล้วก็ อยากได้ทั้งสองคู่ก็ซื้อสองคู่ไปเลยครับเพราะว่า character ไม่เหมือนกันนะครับมันถามว่ามันแทงกันได้ไหมผมว่าได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันมันต่างกันชัดเจนอ่ะมันไม่เหมือน ASICS อ่ะ Metaspeed กับ Magic Speed อะราคาต่างกันโหดเหมือนกันแต่พอไว้วิ่งแล้วเนี่ยผมว่า character มันยังไปในทางเดียวกันอะมันยังสามารถแบบเฮ้ยเอา Magic ก็พอนะครับแต่อันเนี้ยก็ต้องบอกกันเลยว่า character มันต่างกันเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า มันดีคนละแบบส่งท้ายคลิปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่กำลังมองหาแล้วก็เปรียบเทียบดูนะครับว่าเฮ้ยจำเป็นจะต้องเพิ่มเงินเอา Pro ไหมหรือว่า Speed สามก็พอแล้วนะก็เลยนำมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงก็คืออยากให้มีคลิปเพิ่มในช่องด้วยแล้วก็หวังว่าเผื่อใครจะ search มาหาแล้วก็เฮ้ย Speed สามหรือ Pro สามดีก็น่าจะพอเป็นคำตอบได้ไม่มากก็น้อยนะครับท่านใดที่ใช้ทั้งสองคู่นี้อยู่นะครับหรือว่าใช้คู่ไหนคู่หนึ่งอยู่ก็ตามนะครับลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่ารู้สึกอย่างไรบ้างใครที่วิ่งเก่งๆเพื่อนๆพี่ๆที่วิ่งเก่งๆก็ลองคอมเมนต์ดูครับว่าคิดเห็นแตกต่างหรือว่าเหมือนผมอย่างไรนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาแวะเวียนมารับชมนะครับจะได้ช่วยไขข้อสงสัยในส่วนที่ผม ตอบไม่ได้นะครับอย่างเช่นวิ่งเร็วจัดๆเนี่ยวิ่งที่มาราธอนคู่ไหนเหมาะกว่ากันเพราะไม่รู้ครับ ผมยังวิ่งไม่ถึงระยะนั้นนะเอาเป็นว่าทั้งสองคู่เนี่ยก็ดีทั้งคู่นั่นเองอยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนขาแรงแน่นอนแหละตัวนี้คาร์บอน Pro สามเหมาะกว่าส่วน Overall นะครับ Speed สามจบนะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ก็สำหรับคลิปนี้หากถูกใจฝากกด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนะครับจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีกก็ฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ